ครับผม
นะครับถ้าไม่มีรอยเหล็กจานเนี่ยอย่าไปยุ่งนะฮะแล้วก็หรืออีกข้อหนึ่งถ้าพระแบบลักษณะ เวลาเราเราดูด้านข้างแล้วเนี่ยพระหนาๆเนี่ยอย่าไปยุ่ง
ครับผม
นะครับ
นะครับ
โดยที่ว่าแม่พิมพ์เนี่ยเขาเทเป็น
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับพบกับรายการรู้ให้ชัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมนายที
ครับผมมดเก้าเทวาครับ
ครับวันนี้เรามาเรียนรู้ พระพิมพ์อะไรกันครับพอ
อันนี้เป็น เป็นหมวดหายากเลย
อันนี้ก็พระ พระพิมพ์หายากนี่เราเราไปหลายหลายองค์แล้วนะ
คือคือต้องบอกว่า
องค์นี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งพิมพ์
อ่าใช่ใช่ครับผมคือคือพระในหมวดพิมพ์นี้เนี่ย
ครับ
ตอนทำในหนังสือเล่มแรกผมเนี่ย
ครับ
ยังยังไม่มี ยังคือคือยังยังหาไม่ได้ดีกว่า นะฮะทีนี้ว่าพระเอ่อวันนี้เนี่ย
อืม
ที่ผมเอามาเนี่ยมาบรรยายเนี่ยคือจะมีลงในหนังสือเล่มสองของผมด้วย
ครับ
นะฮะเนื่องถามว่าเอ่อทำไมถึงเอามาลง
อืม ครับ
นะฮะ แล้ว พระประเภทนี้ทำไมถึงคิดว่าเป็นพระของหลวงปู่ศุข
อ่าเดี๋ยว
นะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะฮะนี่ก็คือเหรียญฉัตร
ครับ อ่า
นะฮะฉัตรวิมล
อ่าชื่อชื่อเหรียญว่าเหรียญฉัตรวิมลนะครับ
นะครับ ใช่ครับผมก็คือถ้าถ้าสังเกตดูพี่จอมลองสังเกตดูเห็นไหมจะเป็นรูปฉัตร
ครับ ครับผม
นะฮะฉัตรก็คือแสดงสัญลักษณ์ก็คือเหมือนกับ เป็นของเจ้า
ครับผม
นะหรือหรือเชื้อพระวงศ์หรือพระมหากษัตริย์
ครับผม
นะฮะการที่จะสร้างฉัตรลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
ต้องเป็นเฉพาะ เฉพาะเจ้า
ครับผม
นะไม่สามารถสร้างสร้างเองได้ นะครับ
ทำไมถึงบอกว่าหายากครับพบเจอหมุนเวียน
คือพบเจอน้อย
น้อย น้อยนะครับ
นะฮะฉัตรนี้ก็คือเสด็จในกรมหลวงท่านเนี่ยนะฮะได้ได้จัดสร้างก็คือเป็นตาประจำพระองค์
อ่า
นะฮะสร้างโดยที่ว่าจะใช้บริเวณด้านล่างเนี่ยนะฮะจะจะจะเป็นภาษาขอมเขียนคำว่าวิมล
ครับ ครับผม
นะฮะ
ตรงจุดนี้ป่ะครับ
ใช่ฮะข้างล่างบริเวณนะฮะ
ครับ
บริเวณ
จุดนี้
บริเวณตรงฐานข้างล่างปลายข้างล่างเนี่ยครับพี่จอมเห็นไหมฮะใต้ฉัตรเนี่ยตรงนี้ฮะเนี่ยตรงนี้
ครับ อ๋อ อ๋อ
นะตรงนี้นะฮะจะเป็นภาษาขอมเขียนว่าวิมล
อ่าครับผม ครับผม ครับผม
วิมลก็คือ เป็นเป็นชื่อ
เป็นชื่อของหลวงปู่ครับครับผม
ของหลวงปู่ศุขท่าน นะฮะก็คือตามความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือเสด็จในกรมท่านเนี่ยทำถวาย
ครับ ครับผม
ให้หลวงปู่ศุข
ครับผม
นะฮะ ฉัตรก็คือตาประจำ
อ่า
ประจำพระองค์
ครับผมอ่า
นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมทำไม ทำไมคิดว่าเป็นของหลวงปู่ศุข
อ่าครับผม
นะฮะข้อแรกก็คือ ชื่อคำว่าวิมล
ครับผม
นะฮะก็คือเป็นชื่อของหลวงปู่
ครับ
นะทีนี้เรามาดูในในส่วนของแบบพิมพ์พระ
ครับผม
บริเวณฐานนะพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมฮะ
ครับ
บัวบัวฐานข้างล่างเนี่ย
ครับ
นะฮะจะสังเกตดู
อ่า
เหมือนเหมือนกับบัวของแม่หมวดพิมพ์อะไรพี่จอมลองสังเกตดูฮะ
อ่า
เห็นไหมเป็นบัวสามเหลี่ยม
อ่า ครับผม
เห็นไหมเหมือนกับหมวดพิมพ์วัดหัวหาด
เป็น หัวหาดใช่
เห็นไหมฮะดูพี่พี่จอมดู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 ภาพประกอบจากในหนังสือผมก็ได้เนี่ยเห็นไหมฮะบัว
ใช่ ครับ ครับผม
ลักษณะบัวใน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 พระสี่เหลี่ยม
ครับ
ของหัวหาดกับบัวที่ปรากฏอยู่บริเวณฉัตร
ครับผม ครับผม
เห็นไหมฮะบัวจะเหมือนกัน
อันนี้คือคือมองถึงเรื่องศิลปศิลปะเชิงช่างนะครับ
ศิลปะ ใช่ทำไม ทำไมถึงรู้ว่าเป็นของหลวงปู่ศุขนะฮะศิลปะเนี่ยมันจะฟ้อง
ครับผม
นะฮะในพระบางหมวดพิมพ์ที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยศิลปะเนี่ยมันจะบ่งบอก
ครับผม
นะครับว่าเป็นพระของคณาจารย์ใด
ครับผม
นะครับ แล้วก็พิมพ์ในหมวดพิมพ์เหรียญฉัตรวิมลเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมพบเจอเนี่ยจะมีมีมีลักษณะสองพิมพ์
ครับผม
นะฮะแต่ว่าวันนี้เราเรามีในเรามีพิมพ์เดียวที่นำมาบรรยายเดี๋ยวไว้ถ้าผม ผมได้รูปมา ผมค่อยนำมาบรรยายอีก นะฮะในหมวดอีกในหมวดพิมพ์หนึ่งพอดีมันมีหมวดพิมพ์นี้อยู่
ครับผม ครับผม
นะครับ
เอ่อผมถามนิดนึงแล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นพระที่ทันหลวงปู่
อ่านะฮะทีนี้เราเรา
อ่าครับผม
เรามาดูถึงอะไรไหมฮะ
ครับ
ถึงองค์ประกอบก่อน
ครับ
นะองค์ประกอบก็คือเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหล่อ
ครับผม
นะฮะข้อแรกเลยเป็นเหรียญหล่อ
ครับ
นะครับทีนี้ ถ้าพี่จอมสังเกตดูเนี่ยตะกั่วเนี่ย
ครับ
คือตะกั่วประเภทเดียวกันกับพระสี่เหลี่ยม
ครับ
เห็นไหมฮะ
ก็
ตะกั่วประเภทเดียวกันเลย
อ่าครับผม
นะตะกั่วมันจะฟ้องเลยประเภทเดียวกันข้อที่สองนะฮะ
ครับผม ตะกั่ว ประเภทเดียวกันหมายถึงว่าถ้าเรานำพระ
พระสี่เหลี่ยม
ที่ สี่เหลี่ยมยุคที่ทันหลวงปู่
อ่า ใช่ฮะ
มาเทียบ
กับเหรียญ
กับเหรียญ
เหรียญนี้
เหรียญนี้
ครับ
เนื้อหา จะเป็นเนื้อเดียวกันถูกไหมครับ
ครับ ฮะตะกั่วแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันแล้วก็สีหรือว่าความอายุของของโลหะเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ
ได้
ใช่ครับผม
เท่ากันนะครับ
ถ้าถ้าขยายดูพี่จอมเห็นไหมฮะประหลอดบนผิวเห็นไหมฮะประหลอดขาวๆพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
จะเหมือนกับพระสี่เหลี่ยมเลย
อ่า
เพราะพระอยู่ในยุคเดียวกัน
ครับผม
นะฮะพวกนี้เวลาเก่ามากๆเนี่ยประหลอดเนี่ยมันจะออกอมเหลือง
ครับ
มันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่ขาว
อ่า
ขาวเงา
ครับผม
นะฮะตะกั่วตะกั่วในยุคหลวงปู่ศุขเนี่ยเวลาเก่าแล้วเนี่ยด้วยที่ว่าตะกั่วเป็นร้อยปีเนี่ย
ครับ
พระที่มีที่ที่ยังมีผิวประหลอดอยู่สวยๆเนี่ย
ครับ
ตะประหลอดเนี่ยมันจะออกอมเหลือง
อืม
อันนี้เป็นข้ออีกข้อหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับ
ก็คือเราก็ยัง เราก็ยังต้องดูพิมพ์พระ
ครับ
นะครับ
คือในอันนี้เท้าความอีกนะฮะคือในหนังสือเล่มสองที่ผมกำลังจะ
ครับ
จะจะจัดทำอยู่เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยพิจารณาพระหลายๆพิมพ์
ครับ
นะฮะคัดสรรแล้วก็เลือก
ครับผม
นะฮะบางอย่างเหรียญนี้เนี่ย
ครับ
ผมก็ดู นะฮะดูดูดูถึงศิลปะดูถึงองค์ประกอบ
อืม ครับผม
นะฮะเลยเลยเอามาลงหนังสือในเล่มสองเนี่ย
อืม
นะแล้วก็ถามว่าทำไมทำไมเรารู้ก็เหมือนที่ผมอธิบายไปให้พี่จอมฟังเนี่ย
ครับ ครับผม
นะครับว่าคือไม่ใช่ว่าจะเอาพระเนี่ยอะไรก็ได้เอามาลง
อืม
นะเพราะไม่งั้นเนี่ยการศึกษาพระเนี่ยมันจะผิดทาง
อืมครับผม
พวกนี้นะผมต้องดูในองค์ประกอบเนี่ยมันมีมีชื่อหลวงปู่
ครับผม
นะฮะโดยศิลปะฐานเนี่ย มันเหมือนกันในหมวดพิมพ์ของพระ
อ่า ครับผม ผมเคย
วัดหัวหาด
ผมเคยเห็น ในตลาด
ครับ
ที่เป็นเหรียญเก๊
ครับ
พิมพ์พระเนี่ยไม่ใช่มีการเหมือนทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่
ครับคือคือเนื่องเนื่องด้วยเนื่องด้วยที่ว่าทำไมเขาถึงทำพิมพ์ใหม่
นะครับ ครับผม
เพราะพระไม่มีตัวแม่ที่ไปถอดพิมพ์
อืม
อันนี้ข้อแรกเลย
ครับผม
เหมือนกับอะไรไหมเหมือนกับพระปิดตากรมหลวงเนื้อดำที่ที่ผมทำคลิปไปที่ผมเล่าพี่จ๋องฟังไป
ครับ ครับ ครับ
คือคนที่มีพระแท้ เขาก็ไม่กล้าให้ไปถอดแม่พิมพ์
ครับผม
ไอคนที่จะเอาพระไปถอดแม่พิมพ์เขาก็ไม่กล้าไปเช่าเพราะเนื่องด้วยว่าพระมันราคาแพง
อืม
ไม่คุ้ม
ครับผม
ทีนี้ คนที่จะทำพระไม่แท้เนี่ยเขาก็จินตนาการสร้างขึ้นมาเอง
ครับผม
อ่าโดยที่ว่าเอาไปถอด
อ่า
อ่าอาจจะมีรูปมาแล้วมาก๊อปปี้
เคยเห็นในหนังสือเก่าๆบ้างครับคล้ายคลับคาก็เลยมาอ่า
อ่าใช่ฮะก็เอามาถอดพิมพ์ทีนี้พอพอถอดแม่พิมพ์ปุ๊บเนี่ยหนึ่งอันดับแรกเลยเนี่ย
ครับ
สัดส่วนพระไม่ได้
อ่าครับผม
ความหนาไม่ได้
ครับผม
นะฮะพวกเนี้ยพิมพ์มาเลยเพี้ยนไปพวกเนี้ย
ครับผม
เนี่ยมันเป็นของหายากทีนี้พอของหายากปุ๊บเนี่ยการที่ไปถอดพิมพ์เนี่ยพิมพ์มันเลยทำให้พิมพ์ดูประหลาดประหลาดไป
อืม
ไม่เหมือนในพระแท้ครับผม
เราถึงต้องเอา พระแท้
ครับ
มาลงไว้ในหนังสือเล่มสองเพื่อที่ไว้ให้คน
ครับ
แล้วก็สมาชิกเนี่ยศึกษาไว้เป็นแบบเรียนกัน
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนด้านด้านหลัง
ครับ
มีอะไรที่ต้อง สังเกตจดจำไหม
อ่าเดี๋ยวนี้ดูด้านหลังนี่ยิ่งดูง่ายเลยเห็นไหมที่ที่ผมบอกพี่จอมเนี่ย
ครับผม ครับ
พระเป็นพระเทหล่อองค์นี้เทหล่อโดยที่ไม่ได้ปาดหลัง
ครับ ครับผม
นะฮะหรือ ไม่ได้แต่ง
ครับผม
นะฮะเทแล้วปล่อยแห้งเห็นไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมฮะ
ครับ
รอยเหล็กจาน
อ่านี่ครับ
อ่าอันนี้สำคัญเลยรอยเหล็กจาน
อันนี้คือ
ลายมือลาย
จำจำแม่นๆเลยครับลายมือครับ
อ่าลายมืออันเนี้ยเห็นไหมฮะทำไมบ่งชี้ถึงว่าเป็นพระหลวงปู่ศุขลายมือเนี่ยจะอยู่ในอยู่ในหมวดพิมพ์ของพระตัดชิด
ครับผม ครับผม
นะถ้าถ้าเอาถ้าเอาลายมือจารในหมวดพิมพ์พระตัดชิดมาเนี่ย
ครับ ครับผม
เอามาเทียบเคียงเนี่ยก็คือลายมือเดียวกัน
อ่า ครับผมอันนี้ตรงนี้คือประหลอดที่แห้งนะครับนะครับ
อ่าใช่ฮะ เห็นไหมฮะจะออกอมเหลืองเห็นไหมฮะด้านด้านหน้า
นะครับ อ่าตรงนี้มันมีโซนนะครับ
จริงๆเหรียญนี้ตัวจริงอะผมส่องมาแล้ว
นะครับ อืม
ตัวจริงอะขาวสวยมาก
อืม
นะฮะจริงๆแล้วเป็นก็เป็นของของอาจารย์ผมเองนี่แหละ
ครับผม
นะของขออนุญาตเอ่ยนามก็คือของเยติชัยนาทเนี่ยนะฮะ
ครับผม นะครับ อันนี้ก็คือ ค่อนข้างค่อนข้างดูง่าย
ครับก็คือผมพิจารณาหลายรอบนะก่อนที่จะเอามาลงหนังสือก็ดีหรือมามาทำเทปในรายการเราเนี่ย
นะครับ ครับ
นะฮะอยากจะเอาพระแท้นะฮะหรือ วัตถุมงคลที่หายากจริงๆเนี่ยที่เป็นของหลวงปู่แท้ๆจริงๆเนี่ยเอามาทำเทปรายการ
ครับ ครับ อ่าแล้วก็ได้
นะฮะไม่ใช่ว่าเรา มาบรรยายเทปในรายการก็ดีหรือไปลงหนังสือก็ดีเนี่ยเอาพระ พระไม่แท้มามาลงหนังสือหรือมาบรรยายในคลิปเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันจะทำให้คนหลงทางนะฮะ
อืม มันเราเรา เอาง่ายๆคือเราไม่มั่ว
ครับ
ครับผมนะครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะพี่จอมพระหมวดพิมพ์นี้ผมบอกได้เลยนะฮะพระตัวจริงบางมาก
ครับ ครับผม
ไม่หนานะฮะเทหล่อเนี่ยบางถ้าเห็นหนาๆเนี่ยหรือรูปแบบเนี่ย
อ่า
แม่พิมพ์เนี่ยไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับผม
อย่าไปยุ่งเลย
ครับผม
นะฮะผมเรียนเรียนอย่างนี้ดีกว่า
เราก็ยังเน้นย้ำ แล้วก็
สี
อีกนิดนึงผม
โลหะ
พูดถึงเรื่องของ
ถ้าเป็นพระแท้ส่วน
เราก็
ใช่
เราก็ยังเน้นย้ำเรื่องของสีของ
คือสีจะออกอมเทาๆ
ครับ
เนื่องจากการการ
โลหะของของหลวงปู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นพระแท้ส่วนใหญ่จะไม่ดำ
คืออาจจะด้วยว่าเป็นตะกั่วใน
ใช่
นะครับ
ยุคสมัยนั้น
ฮะ
อ่ายังยัง
คือสีจะออกอมเทา
นะฮะการเทหล่อคือ
อ่า
มันเทียบเคียงก็เหมือนกับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็ดีนะก็จะออกโทนลักษณะ
เนื่องเนื่องจากการการผสมมวลสารของหลวงปู่มีความเฉพาะ
ๆใช่ครับ
ใกล้ๆ
นะครับ
คืออาจจะด้วยว่าเป็นตะกั่วในยุคสมัยนั้น
กับพระอยู่ในยุคเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ
นะฮะในการเทหล่อคือ
ท้ายนี้ก็คืออีกนิดนึงนะฮะ
มันเทียบเคียงก็เหมือนกับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็ดีเห็นไหม
พิมพ์นี้โดยมากจะมีจาน
อ่า
ฮะตะกั่วก็จะเป็นโซนลักษณะโซนใกล้ๆเคียงกันเพราะพระอยู่ในยุคเดียวกัน
อันนี้เน้นเลย นะฮะจานที่เมื่อกี้เราให้
ครับผม
พวกนี้ฮะ
ให้ดูครับบางองค์
ครับผม
ท้ายนี้ก็คืออีกนิดนึงนะฮะ
เนี่ยจานสี่ห้าตัวเลย
ครับ
พิมพ์นี้โดยมากจะมีจาน
นะผมเห็นมาสองเหรียญเนี่ยอีกเหรียญหนึ่งอาจจะจาน
อืม
อันนี้เน้นเลย
สี่ห้าตัวจานเยอะมาก
อ่าตรงจานที่เมื่อ
นะฮะ
นะแต่ว่าต้องเน้นเลยฮะต้องมีรอย
กี้เราให้ ให้ดู
ครับบางองค์
นะครับ
ถ้าไม่มีรอยจานเนี่ยอย่าไปยุ่งนะฮะ
เนี่ยจานสี่ห้าตัวเลย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็
ผม
ผมเห็นมาสองเหรียญเนี่ยอีกเหรียญหนึ่งอ่ะจะจานสี่ห้าตัวจานเยอะมากนะ
อีกข้อหนึ่งถ้าพระแบบลักษณะ เวลาเราเราดูด้านข้างแล้วพระ
อืม
ฮะแต่ว่าต้องเน้นเลยฮะต้องมีรอยรอยเหล็กจานให้เห็น
หนาๆ ได้
ครับผม
นะครับถ้าไม่มีรอยเหล็กจานเนี่ยอย่าไปยุ่งนะฮะแล้วก็หรืออีกข้อหนึ่งถ้าพระแบบลักษณะ
ด้วยที่ว่าแม่พิมพ์เนี่ยเขาเทเป็นแบบหน้าเดียวมา เข้าใจว่าช่างเนี่ย
เวลาเราเราดูด้านข้างแล้วเนี่ยพระหนาๆเนี่ยอย่าไปยุ่ง
แม่พิมพ์บางมาก นะแล้วเวลาเทพระมันจะไม่หนา
ครับผม
นะครับ
ใครมี
นะครับ
โดยที่ว่าแม่พิมพ์เนี่ยเขาเทเป็นแบบหน้าเดียวบาง
ครับผม
เข้าใจว่าช่างเนี่ยเขาแกะแม่พิมพ์มาบางมาก
ดีได้มาก
ครับ
นะฮะแล้วเวลาเทเนี่ยพระมันจะไม่หนา
ใช่ครับนั้น คือมีเหรียญอีกเหรียญนึงจริงๆตอนนี้ตกอยู่ที่จังหวัด
ครับใครมีพระแบบนี้ ต้องการที่จะปล่อยเช่า
เช่า
ส่งรูปมาหาเรา
ผมมาอยากได้มาก
นะครับ ที่ ไลน์ แอดนะครับ
ใช่ครับในนี้คือมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งจริงๆตอนนี้ตกอยู่ที่จังหวัดชัยนาทอยู่ผมก็เลย
นะครับ ครับหรือว่าบางทีอาจจะมีอยู่อืมบ้าน
ตามขอเช่าเขาทีนี้ว่าเจ้าของเขาก็เขาก็หวง
ยังห่วงอยู่ครับ
อ่าผมเองเนี่ยผมก็อยากได้เนี่ยเหรียญลักษณะแบบเนี้ย
ครับ ครับผม นะครับหรือว่าบางทีอาจจะมีอยู่ที่ที่บ้านของของเพื่อนสมาชิกนะครับโดยที่ไม่รู้อ่า
อ่าใช่บางคนใช่ฮะบางทีไม่รู้ อ่าว่าเอ๊ะไม่มีรูปแบบพระเลยไม่มีลักษณะองค์พระแล้วคือคือของที่ไหนของสำนักอะไร
ครับผม ครับ ครับ เปิดไปหนังสือไหนก็ไม่เจออ่าครับผม
ไม่มีใช่ฮะโดยที่ว่าจริงๆจัดสร้างน้อยมากเข้าใจว่าเสด็จในกรมท่านเนี่ย
เราเลยมาทำคลิปนี้เพื่อที่ครับบันทึก
แจกให้เฉพาะหลวงปู่ศุขหรือ เฉพาะคนใกล้ชิดกับหลวงปู่พวกนี้ฮะเหมือนเป็นที่ระลึกเหมือนเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรลักษณะแบบนี้ฮะ
ไว้ นะครับในการ ครับ ครับเราเลยเราเลยมาทำคลิปนี้เพื่อที่บันทึกไว้
ครับ ครับ
นะครับในการเรียนรู้และศึกษานะครับ
ครับ
สำหรับท้ายคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ครับ
แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ คนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ถ้าเกิดต้องการปล่อยเช่าพระนะฮะหรือ อยากสอบถามเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่ศุข
ครับ
หรือพระหล่อยอดนิยมเนี่ยพบผมได้นะฮะที่ชั้นสามพันทิพย์งามวงวาน
ครับ
นะครับยินดีให้คำแนะนำนะฮะกับเพื่อนสมาชิก
ครับ
นะครับก็คือมี
เดี๋ยวขอ
จริงๆแล้วก็มีแฟนแฟนแฟนรายการเนี่ยมาหาผม
ครับ
บางอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบินมาจากพิษณุโลกเลยบอกว่าดูในรายการเราเนี่ย
อืม ครับ
บอกให้เราให้สาระดีมากเลย
ครับ
เขาก็เลย เริ่มจะเข้าใจ
อืม
จากการที่ดูคลิปเราแล้วเขาก็มีพระเนี่ยเอามาเทียบเคียงดูอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเออโชคดีเนี่ยคือคุณมีพระแท้ทีนี้คุณแค่ดูคลิปเราประกอบเนี่ยมันจะทำให้เราเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
นะฮะหรือบางคนเนี่ยมาเจอผมอีก เอาพระมาเป็นกล่องเลย
อืม
ปรากฏว่า ไม่แท้สักองค์เลย
อืม
เขาก็บอกโหเก็บพระมาต้องหลายปีคือบางที
ก็คือ เดินมาไม่ถูกทาง
ใช่ครับตรงนี้สำคัญผมก็เลยเรียนให้เขาเข้าใจว่าเหตุผลที่เรามาทำรายการเนี่ยอยากให้ศึกษาก่อน
นะครับ อืม
ที่จะไปสะสม
ครับผม
นะฮะถ้ามีความเข้าใจแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปเช่าพระเนี่ย
ครับ
มันก็จะได้แต่พระแท้
ครับผม
นะฮะ
โอเคครับ แล้วก็ส่วนใครที่ต้องการจะเช็คพระนะครับก็ไปที่แอปเช็คพระนะครับเดี๋ยวเราจะมีขึ้นให้นะครับ
ครับ ครับ
นะครับ กาแฟอร่อย
ครับ
<laughs> นะครับ ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ